ครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมพบกับ ช่องพังบุญเพิ่มนะครับผม ตอนนี้ก็ คุณหมอนะครับมาจากพิษณุโลกนะครับผม
เออ
ได้มาช่วยป้อนอาหารให้กับพังบุญเพิ่มนะครับผม มากับพระอาจารย์นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังป้อน
แสดงว่าถ้าเฮาถ้าเฮาเลี้ยงเขาเลี้ยงค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ให้บุญเพิ่มอยู่นะครับแม่แม่ บุญเพิ่มนิสัยดีมากๆนะครับแม่แม่ใครๆก็เข้าใกล้ได้
หรือว่าเฮาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาเขา
ใจดีนะครับผม
เลี้ยงบ่ สมมุติว่าปล่อยอยู่ คนเดียวบ่
อยากกิน
อืมอืม อืม ง่าย
<laughs>
เออ
กินช้าวะครับ <laughs> กินซ่า <laughs> บุญเพิ่มทานช้านะครับ แล้วคุณหมอป้อนก็ ทานไม่ทันขนาดหมอป้อนนะครับผม <laughs> ทานช้า
เออ โอ้ส่วน
เอ้ยกินวะกินวะ
มี Facebook หลาย เลยก็เลี้ยงช้าง อืม เพราะอาตมาเคยเห็นอยู่ อ๋อ อันอันเฮาไปเขาไปเขาอยู่
เออบุญเพิ่มทานสนุกใหญ่เลยนะครับแม่แม่
เขาก็สร้างเดียว
อันนี้ไม่ คุณหมอท่านกับพระอาจารย์มาเหมาให้หมดเลยนะครับผม มาปิดร้านให้เลยนะครับแม่แม่ <laughs> มาปิดร้านให้เลยนะครับผม
เออ อ๋อถ้า ถ้าไปสร้างอยู่ในโครงการต้อง แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดทำตามเขา
โอ้บุญเพิ่มดูตาบุญเพิ่มแม่แม่ดูสายตา อันนี้บุญเพิ่มก็
โอ้ยเลี้ยงช้างเลี้ยงช้าง
ใส่โบสวยแล้วนะครับแม่แม่ <laughs> ใส่โบสวยแล้ว โบของแม่ป้อมนะครับผมที่สั่งให้นะครับผม
เอองาม อืมเออเออเออ
อันนี้พระอาจารย์ก็ กำลังป้อนอยู่นะครับผม
อันอันงานที่เขาแห่ เขาเขาจัดงานบวชทุกปียังจัดอยู่บ่วัดพระราช เออบวชที่สร้างมันก็เคยออกข่าวนั่น
อันนี้ก็ท่านก็ป้อน ใกล้จะหมดแล้วนะครับแม่แม่
อืมก็เข้าใจว่ามัน
ก็จะป้อนไปเรื่อยๆนะครับผมให้จนหมดนะครับแม่แม่ สำหรับคลิปนี้นะครับแม่แม่พ่อควานก็ขอ
อืม
จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อแม่แม่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพ่อควานลงคลิปให้ดูใหม่เรื่อยๆนะครับผม
ว่าบ้านเฮา
ก็ฝากติดตามช่องพังบุญเพิ่มด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ
อืม